สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับเรื่องที่ค่อนข้างน่ายินดีในความน่ายินดีก็ยังมีความน่าผิดหวังน่าปวดหัวอยู่ในนั้นด้วยนะครับนั่นก็คือหนุ่มเนี่ยขอสาวแต่งงานที่ดิสนีย์แลนด์แต่ว่าเจอพนักงานเนี่ยแย่งแหวนออกไปจากมือทำเซอร์ไพรส์ของหนุ่มคนนี้เนี่ยพังเละเลยนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าถ้าเป็นดิสนีย์แลนด์เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นในไทยแน่นอนก็ไม่ปารีสก็ที่ญี่ปุ่นโตเกียวนั่นเองกระแสนี้ครับเป็นที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์ของต่างประเทศในขณะนี้เป็นจำนวนมากเลยนะฮะเป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งกำลังคุกเข่าขอหญิงสาวในแต่งงานซึ่งยังไม่ทันได้ตอบตกลงเลยก็ถูกขัดจังหวะและก็ทำลายช่วงเวลาอันแสนพิเศษโดยพนักงานในสวนสนุกชื่อดังอย่างที่เราบอกไปสุภาพบุรุษในชุดขาวครับกำลังคุกเข่าอยู่บนเวทีต่อหน้าผู้คนเนี่ยจำนวนมากบริเวณหน้าปราสาทของเจ้าหญิงนิทราในดิสนีย์แลนด์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเพื่อขอแต่งงานกับคนสำคัญของเขาซึ่งก็มีเสียงโห่ร้องเสียงเชียร์ดังลั่นเลยนะครับสำหรับคู่รักคู่นี้ส่วนผู้หญิงที่ใส่ชุดสีน้ำเงินก็รู้สึกปลาบปลื้มเพราะว่าแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าชายหนุ่มคนนี้ที่คุยกันมาคบหาดูใจกันมาจะมาขอแต่งงานนะครับทันใดนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่าได้มีพนักงานคนหนึ่งครับสวมหูมิกกี้เมาส์เนี่ยได้รีบวิ่งขึ้นมาที่เวทีแล้วก็แทรกตรงกลางแล้วก็คว้ากองแหวนเนี่ยแย่งออกมาจากมือของชายผู้นั้นแล้วก็รีบเดินลงบันไดมาเลยพร้อมกับแสดงท่าทางเคร่งขรึมพายมือให้ทั้งคู่เนี่ยลงมาจากเวทีทั้งคู่ครับก็มีท่าทีที่งุนงงก่อนจะตามพนักงานคนนี้ลงไปซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยก็พูดว่าเธอตอบตกลงนะพนักงานเนี่ยก็กล่าวว่าเยี่ยมมากแต่ขอว่าให้เป็นตรงนี้จะดีกว่าพร้อมกับโบกมือเนี่ยให้หญิงสาวเนี่ยลงมาด้วยขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ส่งเสียงโห่พนักงานที่ขัดขวางช่วงเวลาอันมีความสุขอันนี้นะครับซึ่งไอ้คลิปไวรัลดังกล่าวเนี่ยปรากฏขึ้นครั้งแรกที่ Reddit นะฮะเป็น Reddit ก็คล้ายๆพันทิปของโซนอเมริกายุโรปนู่นโดยมีหัวข้อว่า พี โอ เอส ทำลายช่วงเวลาเพื่อนสนิทของฉันพร้อมกล่าวว่าเพื่อนของพวกเขาในอนุญาตดิสนีย์แลนด์ก่อนขอแต่งงานแล้วซึ่งก็ได้รับการโหวตมากกว่า เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ครั้งนอกจากนี้เนี่ยคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยก็ยังถูกโพสต์ลง Twitter ด้วยซึ่งก็มียอดรับชมมากกว่า เก้าจุดแปด ล้านครั้งแถมชาวเน็ตเนี่ยก็ยังแห่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สถานที่แห่งความสุขกันอย่างล้นหลามเลยโดยผู้ใช้รายหนึ่งเนี่ยก็เหน็บแนมว่าเตือนคู่รักที่สุภาพกว่านี้หากว่าไม่สามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้จริงๆอ่ะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าวิธีที่เขาวิ่งขึ้นไปที่นั่นพิสูจน์ให้ฉันเห็นเขาต้องการไปถึงที่นั่นทันเวลาเพื่อคว้าแหวนในเวลาที่เหมาะสม อันนี้ก็น่าจะเหน็บแนมนะเหน็บแนมเยอะเหมือนกันนะฉันเชื่อจริงๆว่าคุณเนี่ยต้องชั่วร้ายนิดหน่อยที่ทำแบบนี้อ่าทว่าก็มีชาวเน็ตเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการขอแต่งงานในพื้นที่สาธารณะอ่าก็ประมาณว่าการขอแต่งงานในสาธารณะเนี่ยมันน่าอายแทนมากผู้ชายคนนี้เนี่ยคือฮีโร่ในการหยุดมันก็เหมือนกับว่าบอกว่า พนักงานคนนี้เนี่ยคือฮีโร่ซึ่งหลังจากนั้นทางสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ของปารีสเนี่ยก็ได้ออกมาทำการขอโทษทันทีสำหรับเหตุการณ์ที่พนักงานได้เข้าไปขัดจังหวะโฆษกของดิสนีย์เนี่ยก็เล่าว่าเราเสียใจกับวิธีจัดการเรื่องนี้เราต้องขออภัยและก็ขอโทษคู่สามีภรรยาที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแสนพิเศษโดยการให้จัดการขอแต่งงานใหม่อย่างถูกต้องนั่นเองซึ่งไอ้คู่มือพนักงานของดิสนีย์เนี่ยที่มีการเผยแพร่ออกไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็ได้ระบุว่าพนักงานเนี่ยจะถูกลงโทษทางวินัยหรือถูกเลิกจ้างทันทีหากปฏิบัติต่อผู้จัดการเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่พนักงานติดต่อด้วยในขณะปฏิบัติงานให้กับบริษัทที่ไม่เป็นมืออาชีพและก็ไม่สุภาพนั่นเองนอกจากนี้ครับในเว็บไซต์ทางการของดิสนีย์ก็ระบุว่าคุณไม่จำเป็นต้องติดต่อดิสนีย์เพื่อขอแต่งงานแต่แนะนำว่าต้องวางแผนและก็สอบถามเจ้าหน้าที่ให้ละเอียดเสียก่อนอ่าอันนี้ก็ผ่านเรื่องการขอแต่งงานที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสไปก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้ด้วยที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบเป็นทางการสักทีอ่ะแล้วก็เราก็มีอีกเรื่องนึงอันนี้เรื่องราวเกิดขึ้นที่ไทยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่ได้มี นายกรัฐมนตรีออกมาพูดอีกเช่นเคยโดยพูดเชิงประมาณว่าเศร้าใจมากตลอดการทำงานแปดปีที่ผ่านมาตนเองไม่เคยได้เหยียบน้ำทะเลเลยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับวันที่หกมิถุนายนโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนากำหนดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทยที่โรงแรมบียอนด์รีสอร์ทกะตะตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองโดยนายกครับก็ได้กล่าวพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์การยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวที่เป็นคุณภาพยั่งยืนโดยในช่วงหนึ่งของการกล่าวปาฐกถาเนี่ยก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่าลุงตู่สู้ๆซึ่งนายกก็ตอบกลับไปว่าขอบคุณขอบคุณผมสู้มาโดยตลอดอยู่แล้วสู้จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งในห้องกับรมวแรงงานเห็นทะเลภูเก็ตเนี่ยก็อยากไปลงน้ำจริงๆผมบอกตามความจริงนะว่าแปดปีเนี่ยไม่เคยได้เหยียบน้ำทะเลเลยทั้งแต่ก่อนเนี่ยก็ไปเที่ยวได้อย่างอิสระเสรีแต่ทุกวันนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้แต่จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้กลัวใครไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ผมเนี่ยไม่ต้องการให้เป็นภาระของใครแล้วก็ไม่อยากให้มีสิ่งที่เป็นปัญหากับผมเนี่ยแต่ผมเนี่ยคิดถึงน้ำทะเลนะคิดถึงน้ำทะเลมากๆมองออกไปข้างนอกเลยโอ้โหประเทศไทยรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยอันนี้ก็คือสิ่งที่นายกพูดออกมา นายกเขากล่าวไว้ว่าไม่เคยได้เหยียบน้ำทะเลมาเลยแปดปีตั้งแต่ที่ผ่านมาแต่ถ้าเราจำได้ครับเหตุการณ์เมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วหรือไงนี่แหละที่ตนเองแล้วก็ก็ได้ไปทานอาหารที่ริมทะเลครับแต่ว่าไม่ได้เหยียบน้ำทะเลเลยนะอ่ะก็ก็ก็ขอให้นายกตู่ได้พักผ่อนบ้างนะครับได้ไปเที่ยวน้ำทะเลอย่างที่ตัวเองต้องการสำหรับวันนี้ครับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับที่ PPNewsOnline แล้วก็ YouTube ครับมาดาม Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ